เอาละ มาดูสถานการณ์ของมาร์ค มาเกสกัน มาครับมาร์ค มาเกสเนี่ย เป็นข่าวช็อกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับว่า อาการบาดเจ็บแล้วก็สภาพร่างกายของเขาตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับนั่นคือสาเหตุที่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันในสนามล่าสุดก็คือปอร์ติเมานะครับแล้วก็ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่ามาร์ค มาเกสจะพลาดการแข่งขันในสนามสุดท้ายของปีนี้ที่เซอร์กิตริคาโดตอโมนะครับในรายการบาเลนเซียกลางปีซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลเสียอย่างมากต่อ Repsol Honda ต่อ HRC ในทิศทางการพัฒนารถนะครับเพราะว่ามาร์คเองเนี่ยเริ่มที่จะทำผลงานได้ดีเคียงบ่าเคียงไหล่กับโปเอสปาการโรแล้วก็อเล็กซ์มาเกสที่ค่อยๆยกระดับผลงานขึ้นมาครับ reference ต่างๆที่มาร์ค มาเกสสร้างขึ้นเนี่ยมันทำให้ตัวของทีมงาน Honda ทีมงาน HRC สามารถที่จะเอาข้อมูลของพวกเขาเนี่ยเอาข้อมูลของมาร์ค มาเกส ไป adapt ใช้นะครับไปประยุกต์ใช้ให้กับนักบิดคนอื่นๆเนี่ยดูว่ามาร์ค มาเกสขี่ยังไง การ setting รถของมาร์ค มาเกสยังไงจุดเบรกการเดินคันเร่งจุดเลี้ยวต่างๆมาร์ค มาเกสเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นข้อมูลที่ดีที่สุด ของ Honda ในตอนนี้นะครับดังนั้นการขาดมาร์ค มาเกสไป2สนามเนี่ยส่งผลเสียแน่นอนนะครับส่งผลเสียยังไงครับส่งผลเสียต่อการพัฒนารถส่งผลเสียต่อการเก็บข้อมูลสำหรับปีหน้าด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนปอร์ติเมาก็ยังถูกบรรจุเป็นการแข่งขันหนึ่งในสนามของ MotoGP ฤดูกาลหน้าบาเลนเซียด้วยก็เช่นกันนะครับดังนั้นมาติดตามสถานการณ์ของมาร์ค มาเกสกันครับ มาร์ค มาเกสเนี่ยตัวเขาเองเจอวิบากมากนะครับเส้นทางชีวิตนับตั้งแต่ปี 2020 พลาดล้มในการแข่งขัน ที่เคเรสในครั้งแรกครับ เดือนกรกฎาคมปี 2020 ส่งผลให้ต้นแขนขวาหักครับ หักถึง 2 ท่อนนะครับแล้วต้องเข้ารับการผ่าตัด 3 ครั้ง พักฟื้นนาน 9-10 เดือนนะครับห่างจากสนามไป 10 เดือนกว่าที่จะกลับมาลงทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งได้ที่ปอร์ติเมาซึ่งเป็นสนามที่ 3 ของฤดูกาลนี้เมื่อต้นปี เดิมทีมาร์คเนี่ยตั้งความหวังไว้ว่าจะกลับมาแข่งขันได้ตั้งแต่ช่วงของ Pre-Season Test ร่วมกับ Honda แต่ท้ายที่สุดมันต้องยืดนะครับยืดเวลาในการพักฟื้นนะครับแพทย์ก็บอกว่าอย่าเพิ่งเร่งรีบ ก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลนี้มาร์ค มาร์เกซเองก็ได้มีการปรึกษากับแพทย์ด้วย กับทีมงานของพวกเขาด้วยว่าเขาจะขอ stop หรือว่าขอ เว้นวรรคสักหนึ่งฤดูกาลได้ไหม นะครับแล้วค่อยกลับมาแข่งขันอีกทีในปี 2022 แต่จากคำแนะนำของแพทย์ครับแพทย์ก็บอกว่า มาร์คถ้านายอยากจะกลับมาสมบูรณ์เต็มร้อยเนี่ย การที่จะฟื้นตัวหรือว่า Recovery ที่ดีที่สุดก็คือการลงแข่งขันนี่แหละนะครับดังนั้นมาร์ค มาร์เกซก็ต้องกัดฟันครับ กัดฟันลงทำการแข่งขันนับตั้งแต่สนามที่3ของปีนะครับแล้ว ตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยมาร์ค มาร์เกซต้องฉีดยาแก้ปวดแบบเฉียบพลัน เข้าไปบริเวณกล้ามเนื้อต้นแขนด้านขวา แทบจะทุกสนาม ที่ลงทำการแข่งขันมันก็เลยทำให้ตัวเขาเอง ก็ฝืนบาดเจ็บอะครับฝืนอาการเจ็บฝืนอาการ ความหงุดหงิดที่มันเกิดขึ้นในบริเวณกล้ามเนื้อครับทีนี้ถามว่าอาการของมาร์ค มาร์เกซเนี่ย ในปีนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง อาการของเขาคือ พอหายบาดเจ็บจากต้นแขนขวาที่ผ่าตัดนะครับมันก็มามีอาการแทรกซ้อนที่บริเวณหัวไหล่เพราะว่าช่วงเวลาที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถใช้ต้นแขนขวาได้มากนักครับ มันก็ต้องไปใช้ต้นหัวไหล่ในการบังคับนะครับ ไปบังคับรถแทนต้องไปออกแรงที่หัวไหล่แทนนะครับ อาการบาดเจ็บมันก็เลยเกิดการแทรกซ้อนที่หัวไหล่ แต่ว่ามาร์ค มาร์เกซก็ฝืนตัวเองแล้วก็เอาชนะอาการบาดเจ็บมาจนได้แล้วก็ท้ายที่สุดครับในปีนี้เขากลับเป็นนักบิด Honda ที่คว้าชัยชนะได้ถึง3ครั้งนะ จากนักบิดที่บาดเจ็บแบบนี้นะครับคว้าชัยชนะได้ถึง3ครั้งนั่นแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยม ของมาร์ค มาร์เกซจริงๆนะครับแต่เมื่อพอกลับเข้ารูปเข้ารอยนะครับมาร์ค มาร์เกซเนี่ยโพสต์หลังจบการแข่งขันที่ ออสติน ตัวเขาเองก็บอกว่าเขายอมรับว่า ตอนนี้ร่างกายกลับมา สมบูรณ์เกือบเต็มร้อยแล้วแต่ ต้องยอมรับจริงๆว่าการฟื้นตัวของเขาเนี่ยมันช้ามากๆมันมาช้าเกินไปครับจากนั้นมาร์ค มาร์เกซก็มาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับในการแข่งขันที่โรมันยาเอมิเลียโรมันยากลางปีครับซึ่งเป็นครั้งที่2ที่ดวลกันที่มิซาโนเวิลด์เซอร์กิต แต่ว่าจากนั้นครับช่วงระหว่างที่เว้นระยะห่างจากมิซาโนจะมาแข่งขันที่ปอร์ติเมาเนี่ย มาเกสโอ้โหไป ซ้อมหนักครับตัวเขาเองเนี่ย เตรียมร่างกายอย่างหนักนะครับก็ ไปพลาดในการซ้อมแบบออฟโรดซึ่งมันไม่มีใครยืนยันนะครับว่าเป็นการปั่นจักรยานแบบเสือภูเขาที่ตัวเขาเองชื่นชอบหรือไปซ้อมวิ่ง มาร์ค มาร์เกซเนี่ยชอบวิ่งนะครับ ชอบวิ่งแบบ trail แล้วก็ เราจะเห็นว่ามีน้องหมาของเขา2ตัวที่วิ่งตามเขาเนี่ย ก็เห็นภาพแบบนั้นอยู่ประจำในการที่ตัวของมาร์ค มาร์เกซเนี่ยจะเปิดเผยภาพออกมาตามโซเชียลมีเดียดังนั้นมาร์คครับ ล้มจากการฝึกซ้อมแบบออฟโรด แล้วศีรษะไปกระแทกเข้ากับของแข็งนะครับคือถ้าพูดถึงการขี่จักรยานก็จะมีหมวกกันน็อกนะครับแต่ว่ามันปิดครอบแค่ส่วนบนของศีรษะเท่านั้นเองนะครับแต่หากพูดถึงการลงซ้อมวิ่งแบบออฟโรดเนี่ย ถ้าคนที่ซ้อมวิ่งแบบออฟโรดหรือว่าซ้อมวิ่ง trail เนี่ยก็จะรู้ว่ามันการวิ่งอ่ะเขาก็จะไม่ใส่หมวกเลยนะครับคือถ้าพลาดล้มหัวกระแทกมาเนี่ยก็เป็นอันตรายอย่างมาก หลังจากล้มครับตัวของมาร์คเองก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอาการแบบถึงขั้นบวมแตกหรือการเปิดเผยอาการที่รุนแรงนะครับแต่ว่ามาร์คเองเนี่ยพอล้มในวันเสาร์ก่อนหน้าที่จะเข้าสู่การแข่งขันประมาณ1สัปดาห์ เขาเข้าพบแพทย์ครับเข้าพบแพทย์ปุ๊บเขาบอกว่ามันมีอาการปวดที่ศีรษะ หลังจากนั้นมาร์ค มาร์เกซเองครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเขาพักใช้เวลาพัก 2-3 วัน แต่พอพัก 2-3 วันครับอาการต่างๆเนี่ยมันบ่งชี้ว่ามาร์คเองไม่พร้อมที่จะลงทำการแข่งขันตัวของแพทย์เองครับดร.ซันเชส ที่เป็นแพทย์เจ้าของค่ายก็ชี้ว่าให้มาร์ค มาร์เกซเนี่ย พักก่อน กับการแข่งขันที่ปอร์ติเมาตัวเขาเองก็อยากลงแข่งมากแต่ว่าแพทย์ก็บอกว่า มาร์คพักก่อนดีกว่า มันอาจจะเกิดอันตรายกับคุณมากกว่าเดิม นะครับคือตัวของมาร์ค ก็ตัดสินใจพักทีมก็ออกแถลงการว่ามาร์ค มาร์เกซจะพลาดการแข่งขันที่ปอร์ติเมา ดังนั้นเนี่ยเราก็คาดการณ์กันว่าโอเคมันก็คงแบบ มีอาการแค่ปวดหัวปวดศีรษะหรือว่าส่งผลต่อเรื่องของการ มีอาการมึนงงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแหละนะครับแต่ท้ายที่สุดครับ เมื่อวานนี้ มาร์ค มาร์เกซออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการครั้งแรกถึงอาการของเขาครับ ก็ ใจความที่มาร์ค มาร์เกซได้โพสต์เนี่ยก็บอกว่า ตัวเขาเองครับได้เข้า พบแพทย์เจ้าของไข้นะครับก็คือดร.ซานเชส ดาวเมา ซึ่งเป็น แพทย์ที่ ผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุแพทย์นะครับจักษุแพทย์ก็คือแพทย์ด้านสายตานั่นแหละ นะครับ มาเกสบอกว่าเขามีปัญหาด้าน vision คือด้านการมองเห็น มันมีภาพซ้อนครับ แล้วดร.ซานเชสเองก็ชี้อาการว่าตัวของมาร์กเองเนี่ยมีอาการมองเห็นภาพซ้อนนะครับแล้วมีอาการมึนงง ขณะที่ตัวของมาร์กก็มีอาการกระทบกระเทือนไปถึงเส้นประสาทเพราะว่าประสาทที่ตาเนี่ยมันทำให้เราปวดหัวได้นะครับถ้าหลายคนที่ มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาว นะครับก็จะรู้ว่า ปัญหาจากสายตาเนี่ยเมื่อเรามีอาการเหล่านี้นานๆมันก็จะกระทบต่อเส้นประสาทมันจะไปบีบเส้นประสาททำให้มีอาการปวดหัวมีอาการเบลอบางครั้งตามันก็พร่ามัวนะครับมาร์ค มาเกสเนี่ย พอเกิดอาการแบบนี้ครับอาการของเขาคือมองเห็นภาพซ้อนมึนงงและมีอาการเบลอบ้างในบางจังหวะนะครับทำให้ดร.ซานเชสเองก็สั่งระงับมาร์ค มาเกสเลยว่า สิ้นฤดูกาลนี้นะครับบาเลนเซียยูก็ห้ามลงทำการขี่รถเลยนะครับแล้วก็ห้ามเข้าร่วมการทดสอบกับ ทีมด้วยเช่นกัน มาร์ค มาเกสออกมาเปิดเผยครับว่าอาการนี้เนี่ยมันซ้ำรอยกับเมื่อครั้งปี 2011 นะครับที่ตัวเขาลงบิดในรุ่น Moto2 ก็คาดว่าจะเป็นผลจากการพลาดล้มการฝึกซ้อมออฟโรดที่ทำให้เกิดปัญหาด้านการมองเห็นครับ มาร์ค มาเกสบอกว่าตัวเขาเองต้องอดทนเพื่อเผชิญหน้ากับปัญหาในตอนนี้ซึ่งในช่วงปี 2011 ที่ตัวเขามีปัญหาในลักษณะนี้เนี่ยเขาก็ใช้ช่วงเวลาในการ ใน Pre-season test คือพักยาวๆเลยนะครับก็ทำได้แค่เพียงฝึกซ้อมในยิม ก็ไม่สามารถที่จะออกมาฝึกซ้อมด้านนอกเพราะว่ามันอาจจะเกิดความเสี่ยงได้ มาร์คก็ เตรียมร่างกายนะครับหลังจากนั้นปี 2012 ก็กลับมาแข่งขันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในรุ่น Moto2 ก็ ตัวของแพทย์เองก็บอกว่า อาการนี้เนี่ยมันต้องประเมินนะครับว่าจะต้องรักษาอย่างไร นะครับคือถ้าย้อนกลับไปในลักษณะในช่วงที่มาร์ค มาเกสเองเขามีปัญหาที่กระดูกเนี่ย กระดูกของเขาที่มันหายช้าเพราะว่ามันไปติดเชื้อที่ เนื้อเยื่อของกระดูกในการที่จะมาสมานกันนะครับแล้วการรักษาของมาร์ค มาเกสก็คือต้องฉีดยาปฏิชีวนะตรงเข้ากับไขกระดูกเพื่อรักษาตรงนี้มันก็เลยมีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างช้าขณะที่การรักษาในกลุ่มของเส้นประสาทเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ต้องมาติดตามดูว่าตรงนี้จะเป็นยังไงมาร์คบอกว่าตัวเขาเองต้องขอขอบคุณทุกการ support แล้วก็ทุกความห่วงใยนะครับซึ่งแน่นอนว่าอาการบาดเจ็บรุนแรงของเขาเนี่ย ทำให้ส่งผลเสียต่อเรปโซฮอนด้าอย่างแน่นอน ภายใต้การทดสอบที่จะต้องรอให้นักบิดที่พารถแข่งไปสู่จุด maximum นะครับหรือว่าจุดที่เป็นจุดสูงสุดของรถให้ได้เนี่ย นักบิดคนอื่นๆยังไม่สามารถทำได้ อาการของมาร์คตรงนี้ครับ ก็ ตอนนี้แพทย์เองยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน ถึงจะกลับมาเป็นปกติแล้วก็พร้อมที่จะลงทำหน้าที่ในสนามได้อีกครั้งหนึ่ง ขณะที่มาร์ค มาเกสเองก็บอกว่า เขาก็หวังว่าจะสามารถกลับมาลงสนามเพื่อทำการฝึกซ้อมแล้วก็ช่วยทีมในการพัฒนารถแข่ง ได้อย่างรวดเร็วแต่ ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย เชื่อว่าน่าจะใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 เดือน ในการฟื้นตัวในส่วนของเส้นประสาทนะครับเผลอๆเนี่ยมาร์ค มาเกสเองอาจจะโดนห้ามไม่ให้ออกกำลังกายด้วยซ้ำเพราะว่าเส้นประสาททุกส่วนมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับมันก็ต้องมีทั้งการ รักษาในทางวิทยาศาสตร์นะครับรักษาด้วยการใช้ยารักษาด้วยการใช้เครื่องมือทางการแพทย์รวมไปถึงการรักษาด้วยวิธีการของ วิทยาศาสตร์การกีฬา และก็การกายภาพบำบัดเหล่านี้ก็จะมีผลด้วยนะครับ ดังนั้นตอนนี้ยังไม่มีภาพล่าสุดของมาร์ค มาเกสเปิดเผยออกมาเลย ว่าตัวเขาเองบาดเจ็บจุดไหนและไปกระแทกอย่างไร ถึงขั้นที่ไปกระทบกระเทือนเข้าถึงเส้นประสาทที่4ในสมองนะครับที่มันส่งผลโดยตรงต่อการมองเห็น จุดนี้แหละน่าสนใจมากนะครับว่าอาการรุนแรงแค่ไหน ก็ ต้องมาติดตามดูแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับผมเชื่อว่า ถ้าเกิดมันไม่หนักมากนะครับในตอนนี้ มาร์คน่าจะกลับมาได้แล้วแต่เมื่ออาการมันกระทบกระเทือนเข้าถึงเส้นประสาทถึงขั้นที่แพทย์สั่งระงับ การลงขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่า คือเราเห็นได้ชัดนะครับว่าเมื่อเกิดปัญหาด้านการมองเห็นนะครับปัญหา ที่มีส่งผลกระทบที่ทำให้เกิดอาการมึนงงเนี่ยการตัดสินใจ ในสนาม มันไม่สามารถที่จะทำได้อย่างแม่นยำนะครับดังนั้นทั้งทีมทั้งแพทย์แล้วก็ตัวของมาร์ค มาเกสเองก็ ตัดสินใจที่จะ ระงับการลงแข่งในสนามก่อนนะครับก็มาดู ทิศทางต่อไปว่าจะสามารถกลับมาได้เมื่อไหร่ 2-3 เดือนน่าจะใช้เวลามากถึงขนาดนั้นเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าในการทดสอบ ช่วง Pre-season test อย่างเป็นทางการในช่วงฤดูหนาวที่จะเริ่มต้นใน ช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมาร์ค มาเกสจะสามารถ comeback กลับมาช่วยทีมได้แล้วหรือไม่ ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับแต่ถ้ามาร์คไม่สามารถที่จะกลับมาช่วยทีมได้เนี่ย ปัญหาของ Honda ก็จะย้อนกลับมาเหมือนเดิม เช่นเดียวกับในฤดูกาล 2021 ที่พวกเขาไม่มีนักบิดที่ดีที่สุดในการพัฒนารถแข่ง ก็จะได้โปเอสปาการโร อเล็กซ์มาเกสนะครับเซฟรานแบรเดลรวมไปถึงทากะนากามิที่จะช่วยกันพัฒนารถแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปีนี้ก็ได้เห็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหากไม่มีมาร์ค มาเกส ตัวของ สเตฟานแบรโดนะครับรวมไปถึงโปเอสปาการโรก็มีข้อมูลจำนวนมากนะครับโปเองก็ขึ้นโพเดียมกับทีมได้แล้ว1ครั้งคว้า pole ครั้งแรกให้กับทีมในปีนี้ได้1ครั้งนะครับก็เชื่อว่าตัวของโปเองก็น่าจะค่อยๆพัฒนาแล้วก็มีความคุ้นเคยเก็บข้อมูลต่างๆกับรถแข่ง RC 2-3V ได้แล้วขณะที่รถแข่งตัวต้นแบบ มันก็เป็นเรื่องที่ พูดได้ยากเหมือนกันว่าจะต้องพัฒนาไปในทิศทางไหนเมื่อนักบิดที่ดีที่สุดยังบาดเจ็บอยู่แล้วการทดสอบ Post Season Test มีความสำคัญอย่างมาก สำคัญยังไงครับ Post Season Test เนี่ยคือครั้งแรกนะครับที่ นักบิด ทุกคนนะครับทีมโรงงานทุกค่ายจะได้ส่ง รถที่เกือบจะเป็น complete bike ของพวกเขาสำหรับฤดูกาลหน้าเนี่ย เป็นรถต้นแบบที่เกือบจะ สำเร็จสมบูรณ์ทั้งคันเนี่ยลงทดสอบนะครับคือในการลงทดสอบเนี่ยพวกเขาก็จะใช้ ทดสอบเครื่องยนต์ไม่ใช่แค่เพียงตัวเดียวนะครับอาจจะมี 2-3 ตัว เพื่อที่จะเลือกสเปคว่า เมื่อ เข้าสู่ช่วง Pre-season นะครับช่วงของ Off Season เนี่ย แต่ละทีมจะต้องไปทำการบ้านในการพัฒนาก็คือในห้องวิจัยของแต่ละค่ายครับ อย่างแรกเนี่ยเขาก็ต้องดูแชสซี swing arm นะครับรวมไปถึงเรื่องราวของ aero fairing ต่างๆแล้วก็เครื่องยนต์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่จะต้องไปพัฒนากันในช่วงของ off season เป็นการทำงานในห้องวิจัยแล้วเป็นการทำงานในอุโมงค์ลมนะครับตรงเนี้ยมันจะเริ่มต้นได้ก็ต่อเมื่อ รถแข่งที่มันเป็น prototype เนี่ยครับได้ลงวิ่งเป็นระยะทางพอประมาณแล้วคือ รถ prototype ของ Honda เนี่ยถูกส่งลงทดสอบแล้วนะครับครั้งแรกในการทดสอบเป็นเวลา2วันที่มิซาโน่ นะครับก็ทดสอบโดยสเตฟานแบรเดลนะครับรวมไปถึงมาร์คมาเกสแล้วก็โปเอสปาการโรที่ได้วิ่งคนละครึ่งวันแต่ในการทดสอบครั้งนั้นเนี่ยเขาก็วิ่งแบบ ค่อนข้างประนีประนอมเพราะว่า สร้างรถต้นแบบมาแค่คันเดียวนะครับดังนั้นแผนของ Honda เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนพอสมควรเลยว่า ถ้าเกิดพวกเขาสร้างรถต้นแบบ RC 2-3V 2022 ขึ้นมาที่เป็น prototype 2คันนะครับเขาจะ ให้ใครเป็นคนทำหน้าที่นี้นะครับนอกจากโปเอสปาการโรเนี่ยแน่นอนจะต้อง test แน่นอนนะครับที่เหลือก็จะต้องให้ทากะนาคากามิแล้วก็อเล็กซ์มาเกสลงทำการทดสอบอาจจะต้องสลับกันเพื่อเก็บข้อมูลนะครับเพราะว่ามาร์คมาเกสไม่อยู่ก็ต้องหาข้อมูลจากนักบิด ทุกๆคนนะครับ ซึ่งตรงนี้มีความน่าสนใจอย่างมากแล้วก็ในช่วงที่ พักของมาร์คมาเกส เขาจะสามารถฟื้นตัวได้ทันก่อนที่จะกลับมาลงทดสอบในช่วงของ Winter Test นะครับซึ่งเป็น Official Test ครั้งต่อไปเดือนกุมภาพันธ์ ปีหน้า ได้หรือไม่ช่วงนั้นจะมีความสำคัญมากก่อนที่ทีมจะเลือกสเปคแล้วก็ล็อกสเปคเครื่องยนต์ส่งให้ทางFIA แล้วก็ดอน่านะครับเป็นคนที่ซีลเครื่องยนต์ไว้ ดังนั้นในปีหน้านะครับรถแข่งทุกทีมจะกลับมา สู่สภาพปกติในการพัฒนาแล้ว พัฒนาได้หมดทุกอย่างนะครับพัฒนาได้หมดทุกอย่าง ตั้งแต่เครื่องยนต์แชสซี swing arm aero fairing พวกนี้ทำได้หมดเลยนะครับ ก็จะเหลือเพียงทีมเดียวที่ยังได้รับสิทธิ์นะครับที่ concession point ยังไม่ครบนั่นก็คือ Aprilia ที่จะยังคงสามารถพัฒนาเครื่องยนต์แล้วก็พัฒนาส่วนต่างๆ ได้มากกว่าคนอื่นเขาในช่วงฤดูกาล 2022 ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมากจริงๆอ่ะก็นั่นคือสถานการณ์ของมาร์ค มาเกสนะครับ ที่ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับ น่าเป็นห่วงมากๆ คือในกรณีของมาร์คเนี่ย ถ้าเกิดร้ายแรงสุดๆนะ มันกระทบกระเทือนจริงๆเนี่ย อย่างแรกเลย ถ้าร้ายแรงสุดๆเนี่ย ช่วง Pre-season Test กับ Honda เขาอาจจะไม่ได้ลงช่วยทีม ขณะที่ถ้าเกิดมันร้ายแรงกว่านั้นเนี่ย มันเกี่ยวกับเส้นประสาทด้วยมันก็ยังยืนยันไม่ได้ครับว่าเขาจะหายเมื่อไหร่ เขาอาจจะไม่สามารถลงแข่งขันในฤดูกาลหน้าเลยก็ได้นะครับ ในกรณี worst case นะ จะต้องพักอีกสักหนึ่งฤดูกาลเพื่อให้มันฟื้นร่างกายมันฟื้นตัว แล้วก็เส้นประสาทมันฟื้นตัวกลับมาได้เร็วที่สุด แต่ด้วยวิทยาการทางการแพทย์ในยุคนี้เนี่ย ก็เชื่อว่านะครับ เชื่อว่าจะใช้เวลาไม่มากนัก แล้วเราก็หวังนะครับที่จะได้เห็นมาร์ค มาเกสเนี่ยกลับมาสมบูรณ์สักที หลังจากที่ปี 2020 กับ 2021 เนี่ยเจอปัญหาเรื่องสภาพร่างกายเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดในปีหน้า 2022 มาร์ค มาเกสสามารถช่วยHRC ในการพัฒนารถได้ตั้งแต่ช่วง Pre-season Test นะครับ เราจะได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของมาร์ค มาเกสแล้วก็เรปโซฮอน
Audio Jungle. Audio Jungle.